สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา Modify capacitor ของแอมป์จิ๋วรุ่น ZK-TB21 นะครับ ก็เป็น แอมป์จิ๋วระบบ 2.1 นะครับ แยกซับอิสระ บอร์ดดำนะครับ รองรับไฟ DC ตั้งแต่ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ ก็ capa ตัวเก่ามัน 35 โวลต์นะครับ 35 โวลต์ 6,800 ไมโครฟารัดนะครับ นี่ตัวที่มากับ แอมป์จิ๋วนะครับ เดิมๆนะครับ 35 โวลต์ 6,800 ไมโครนะครับ ผมจะเพิ่ม capa อีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ ก็ เพิ่ม 35 โวลต์ 6,800 ไมโคร เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเดิมก็ 6,800 ไมโครนะครับ ขนาด ความจุเท่ากันนะครับ ขนาดโวลต์ก็เท่ากันนะครับ 35 โวลต์นะ capa นะครับด้านที่มีแถบนะครับ จะเป็นขั้วลบนะครับ ขานี้จะเป็นลบนะครับ อีกขาหนึ่งนะครับที่ยาวกว่าก็จะเป็น ขาบวกนะครับขั้วบวกนะครับ ด้านที่มีแถบเป็น แถบลบนะครับ เป็นขั้วลบนะครับ เป็นขาลบนะครับ ก็เวลาใส่ก็ใส่ ให้ถูกขั้วนะครับ ถ้า ต่อผิดเนี่ย ระเบิดได้นะครับ ก็ ผมจะนำมาติดตั้งตรงนี้นะครับ ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันว่างพอดีนะครับ ตรงนี้ครับ และก็เอาปืนกาวมายิงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ โดยให้ขั้วลบนะครับ หันมาทางนี้นะครับ เหมือนกัน เหมือนกับตัวเดิมของมันนะครับ แล้วก็ เอาปืนกาวยิงนะครับ แล้วก็ตัดขาออกนะครับ แล้วก็ ทำสายไฟมาบัดกรีนะครับ แล้วก็ ต่อขนานเข้ากับตัวเดิมนะครับ ตัวที่มาพร้อมกับแอมป์จิ๋วนะครับ นี่เอาปืนกาวยิงแล้วนะครับ ก็ติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ZK-TB21 นะครับ ตัวเดิม คาปาก็ 6,800 ไมโครนะครับ ตัวที่มากับแอมจิ๋ว มากับเครื่องนะครับ แล้วก็ใส่ 6,800 ไมโครเข้าไปนะครับ ก็นำปืนกาวมายิงนะครับ ด้านข้างแล้วก็ ยึด เข้ากับแอมจิ๋วนะครับ ต่อมาก็นำสายไฟมาบัดกรีนะครับ เข้า ขั้วลบนะครับ ด้านนอกจะเป็นขั้วลบนะครับ ให้ตัด ขาของคาปาออกก่อนนะครับ แล้วก็นำสายไฟมาบัดกรีเข้านะครับ ด้านนอกด้านที่มีแถบเป็นขั้วลบนะครับ ข้างในเป็นขั้วบวกนะครับ ก็บัดกรีสายไฟสีแดงเข้าไปนะครับ พอบัดกรีเสร็จแล้วนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็เอาท่อหดนะครับ มาใส่นะครับ ก็ลนไฟนะครับ จากนั้นก็ นำสายไฟนะครับ ไปต่อขนานเข้ากับ คาปา ตัวที่ ติดมากับเครื่องนะครับ ต่อขนานเข้านะครับ ลบเข้าลบบวกเข้าบวกนะครับ ตัวที่ติดมากับเครื่องนะครับ ข้างใน ตรงขาข้างในจะเป็นลบนะครับ ส่วนขาด้านนอกจะเป็นบวกนะครับ คาปาตัว ที่ติดมากับเครื่องนะครับ ขาด้านในจะเป็นขั้วลบนะครับขาด้านนอกจะเป็นขั้วบวกนะครับ เวลา ต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ ลบเข้าต่อขั้วลบก็ต่อเข้า ขั้วลบนะครับต่อขนานกันนะครับ ตัวที่ติดมากับเครื่องขั้วลบจะอยู่ด้านในนะครับ ขั้วบวกนะครับ จะอยู่ด้านนอกนะครับก็ บัดกีให้ ติดนะครับแล้วก็เก็บสายไฟให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ใส่ท่อหกนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ หุ้ม ขั้วของ คาปานะครับเพื่อกันช็อตนะครับ ใส่เข้าไป2ตัวนะครับ เพื่อให้ระบบไฟเสถียรขึ้นนะครับ ต่อมาก็มาเก็บ จัดระเบียบสายไฟนะครับให้เป็นระเบียบนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ จะใช้ ปืนกาว มายิงยึดไว้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ที่การโมคาปานะครับ ของ แอมป์จิ๋วรุ่น ZK-TB21 นะครับ ผมโมเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่คาปา2ตัวนะครับ2ตัวเข้าไปนะครับ ตรงนี้ขั้วลบนะครับ จะมีแถบนะครับ ขั้วลบ 6,800 ไมโครนะครับ35 โวลต์นะ ตัวเดิมก็ 6,800 ไมโคร 35 โวลต์เหมือนกันนะใส่เข้าไป2ตัวนะต่อขนานกันนะก็ นี่ก็ จัดเก็บสายไฟนะครับให้เป็นระเบียบนะครับโดยการเอา ปืนกาวมายิงยึดไว้นะครับ ไม่ให้สายไฟมันขยับนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม